สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางทีเด็ดนะครับสูตรวิ่งล่างนะครับเทียบชนสองสูตรนะครับเอาไว้ให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูเป็นแนวทางกันนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งสองสูตรก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับผมสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ สูตรงวดนี้สูตรไหนจะเข้านะครับก็อาจจะมีทั้งสูตรระยะยาวสูตรระยะสั้นนะครับท่านผู้ชมชอบสูตรไหนเลือกเอานะครับผมก็ทำตามหน้าที่หาสูตรดีๆที่มันเดินดีๆเอามาลงให้ดูนะครับ มาดูวิธีการคำนวณทั้งสองสูตรเลยนะครับสูตรที่หนึ่ง ใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งนะครับบวกหลักสิบบนบวกหลักหน่วยบนสองครั้งนะครับบวกหลักสิบล่างสองครั้งบวกหลักร้อยท้ายครั้งที่สองนะครับบวกหนึ่งคงที่ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหก สูตรนี้จะเป็นสูตรวิ่งล่างมาทั้งหลักสิบมาทั้งหลักหน่วยนะครับมาได้ทั้งสองหลัก สูตรที่สองใช้หลักแสนนะครับบวกร้อยบนบวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกสิบหน้าครั้งที่สองบวกหน่วยหน้าครั้งที่สอง บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งบวกสิบท้ายครั้งที่สองได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสี่สูตรนี้ก็มีตัวเลขสองตัวนะครับตอนแรกกะว่าจะลงสักสูตรเดียวนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะไม่มีตัวเลขที่จะมาจับคู่นะครับผมก็เลย ลงสองสูตรแล้วกันนะเพื่อเอามาเทียบชนนะครับ มาดูสถิติย้อนหลังที่ผมทำไว้นะครับ ย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออกเจ็ดสิบนะครับย้อนหลังไปก็สิบกว่างวดนะครับงวดแรกนะครับ สูตรที่หนึ่งนี่สี่สิบสูตรที่สอง สามสิบเจ็ด ถ้าตัวเลขมันไม่เหมือนกันนะครับจับคู่ได้เลยนะครับ มันออกเจ็ดสิบใช่ไหมครับสูตรแรกเข้าเลขศูนย์ สูตรที่สองเข้าเลขเจ็ดนี่นะครับถ้ามันไม่เหมือนกันก็อย่างที่ผมบอกจับคู่เลย ศูนย์เจ็ดงวดแรก งวดถัดมานะครับสี่สิบกับสองหกออกหกสี่ สูตรหนึ่งเข้าเลขสี่สูตรที่สองเข้าเลขหกนะครับตัวเลขมันไม่เหมือนกันก็ จับคู่ก็ได้เลยนะครับแต่เราไม่ทราบว่าตัวไหนหลักสิบหลักหน่วย ก็ต้องไปจับคู่สิบหน่วยอีกทีนะครับอันนี้เป็นสูตรวิ่งอย่างเดียวนะครับ งวดถัดมาศูนย์หกกับสี่แปดตัวเลขก็ไม่ตรงกันก็จับคู่นะครับออกศูนย์แปด เลขศูนย์เลขแปดนะครับก็มาครบนะครับสิบหน่วย งวดถัดมานะครับหนึ่งเจ็ดกับศูนย์สี่ออกหนึ่งสี่นะครับ สูตรแรกเข้าเลขหนึ่งสูตรที่สองเข้าเลขสี่ ก็มาทั้งสองสูตรนะครับ งวดถัดมานะครับเก้าห้ากับแปดสองตัวเลขไม่ตรงกันก็จับคู่ได้เลยนะครับออกห้าแปด สูตรที่หนึ่งเข้าเลขห้าสูตรที่สองเข้าเลขแปดนะครับ ก็ได้สิบหน่วยครบเลยนะครับ งวดถัดมานะครับแปดสี่กับเจ็ดหนึ่งตัวเลขก็ไม่ตรงกันนะครับจับคู่ได้เลยนะครับออกสี่เจ็ด สูตรที่หนึ่งเข้าเลขสี่สูตรที่สองเข้าเลขเจ็ดนี่ก็ได้ครบสิบหน่วย ถ้าลงสูตรเดียวเนี่ยท่านผู้ชมก็จะไม่มีตัวเลขจับคู่นะครับถ้าผมลงสูตรเฉพาะเก้าห้า ท่านผู้ชมก็ต้องไม่รู้จะเอาเก้ากับห้าไปจับกับอะไรนะครับถ้ามีสองสูตรให้เทียบ อย่างน้อยถ้าเห็นตัวเลขไม่ตรงกันก็จับคู่ได้เลยนะครับงวดถัดมานะครับเก้าห้ากับเก้าสาม ตัวเลขงวดนี้มันเหมือนกันเลขเก้าเห็นไหมครับเหมือนกันเลขเก้านะครับดังนั้นเลขเก้าจะเป็นเลขเด่นนะครับออกเก้าสองงวดนี้มาแค่ตัวเดียวนะครับ มาแค่ตัวเดียวเพราะเลขเก้ามันชนกันนะครับ เลขสอง ไม่มีนะครับมาเฉพาะหลักสิบอย่างเดียว งวดถัดมานะครับสองแปดกับสี่แปด งวดนี้ชนที่เลขแปด นี่ชนที่เลขแปดก็ให้แปดเป็นเลขเด่น ออกแปดศูนย์นะครับมาแค่หลักเดียวนะครับมาเฉพาะเลขแปด ขาดเลขศูนย์ ถ้ามันชนกันก็ยกให้ตัวนั้นเป็นเลขเด่นนะครับ งวดถัดมาหนึ่งห้า ห้าหนึ่งกับหนึ่งห้างวดนี้ตัวเลขเหมือนกันเลยนะครับ ออกเบิ้ลห้าห้านะครับก็มาเลขห้าเลขเดียว มันออกเบิ้ลห้าห้า งวดถัดมานะครับสูตรที่หนึ่ง เจ็ดสามสูตรที่สอง สามเจ็ดนะครับ สามเจ็ดกับเจ็ดสามนะครับ ตัวเลขมันสลับไปสลับมาคือตัวเดียวกันออกเจ็ดสาม มาทั้งสองสูตร เข้าทั้งสองตัวนะครับ เจ็ดสาม งวดถัดมานะครับเก้าสามกับเก้าสาม ก็เหมือนกันสามกับเก้านะครับออกเบิ้ลเก้าเก้าเข้าเฉพาะเลขเก้า เข้าเฉพาะเลขเก้า งวดถัดมานะครับ ห้าหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งนะครับมันเหมือนกันที่เลขหนึ่ง เลขหนึ่งเป็นเลขเด่นนะครับ แต่มันจะมาคู่กับตัวไหนนะครับมาคู่กับเลขเจ็ดนะครับ งวดนี้ก็ครบสิบหน่วยนะครับสูตรที่สองเนี่ย มาทั้งสองตัวเจ็ดหนึ่งนี่มาครบเลยนะครับ งวดถัดมานะครับศูนย์หก กับห้าเก้า ตัวเลข ไม่เหมือนกันนะครับจับคู่ได้เลยนะครับออกหกห้านะครับ สูตรที่หนึ่งเขาเลขหก สูตรที่สองเขาเลขห้า ก็มาครบสิบหน่วย ถูกนะครับ งวดถัดมานะครับ เก้าห้ากับเก้าสาม ตัวเลขเหมือนกันที่เลขเก้านี่นะครับตัวเลขเหมือนกันที่เลขเก้า ให้เก้าเป็นเลขเด่น ออกเบิ้ลเก้าเก้านะครับเลขเก้า ก็มาสิบมาหน่วยมาตัวเดียวกันนะครับ มาดูงวดล่าสุดนะครับ สูตรที่หนึ่ง สี่ศูนย์สูตรที่สอง หกศูนย์ เอาตัวที่เหมือนกันเป็นเลขเด่นเลขศูนย์เป็นเลขเด่น นะครับศูนย์เป็นเลขเด่น ออกศูนย์เก้านะครับ เข้าเฉพาะเลขศูนย์ ขาดเลขเก้า แต่มันก็เข้าดีนะครับ ถึงแม้บางงวดอาจจะไม่ได้ จับคู่กันนะอาจจะมาแค่ตัวเดียว สถิติย้อนหลังนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้างวดนะครับ สิบห้างวดรวดยังไม่หลุดนะครับสูตรนี้ เดี๋ยวจะมาคำนวณงวดใหม่นะครับในงวดวันที่สิบหก มิถุนายนนะว่า ทีเด็ดวิ่งล่างทั้งสองสูตร จะคำนวณได้เลขอะไรนะครับมันจะชนกันหรือว่ามันจะ ไม่ชนนะมาดูนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ ใช้หลักแสน บวกกันสองครั้งนะครับหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง บวกหลักสิบบนเลขเจ็ดบวกหลักหน่วยบนสองครั้งสองบวกสองได้สี่บวกหลักสิบล่างได้เลขศูนย์บวกร้อยร้อยท้ายครั้งที่สองเลขสามบวกหนึ่งคงที่นะครับ สองบวกเจ็ดได้เก้า เก้าบวกเก้าบวกสี่ได้สิบสาม สิบสามบวกสามได้สิบหก สิบหกบวกหนึ่งสิบเจ็ดนะครับ ได้เลขเจ็ด อันนี้เป็นเก้า สิบสาม สิบสาม สิบหก สิบเจ็ดได้ผลลัพธ์สิบเจ็ด เจ็ดนะครับตัวแรกสูตร บวกหก สูตรบวกหก เจ็ดบวกหกได้สิบสาม ได้เจ็ดกับสามสูตรที่หนึ่งนะครับขึ้นหน้าใหม่เลยนะครับเจ็ด เจ็ดกับสาม เป็นตัวเด่น สิบหน่วย ในเลขท้ายสองตัวล่างงวดที่จะถึงนี้นะครับ จะมาตัวไหน จะมาเลขเจ็ดหรือจะมาเลขสาม ตรงนี้ก็อาจจะเลือกยากนะครับหรือมันอาจจะมาทั้งสองตัวก็อาจจะเป็นไปได้นะ เห็นไหมงวดเจ็ดสาม งวดเจ็ดสามนี่มาทั้งสองตัวนะคำนวณได้เจ็ดกับสาม ก็มาเจ็ดสามเลยนะครับก็มาเจ็ดสามเลย ก็ลองดูงวดนี้คำนวณได้เจ็ดสามเหมือนกันมันจะมาเจ็ดสามหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูสูตรที่สองกันก่อนนะครับ สูตรที่สอง ใช้หลักแสนนะครับใช้หลักแสนเลขหนึ่งบวกหลักร้อยบนเลขสองบวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหกบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหนึ่งบวกสิบหน้าครั้งที่สองเลขศูนย์บวกหน่วยหน้าครั้งที่สองเลขศูนย์ บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขเก้าบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งหนึ่งบวกหนึ่งได้สองแล้วก็บวกสิบท้ายครั้งที่สองเลขแปด หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกหกได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบ สิบบวกเก้าได้สิบเก้า สิบเก้าก็เป็นยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบเก้า ได้เลขเก้า ตัวแรก สูตรบวกสี่ เก้าบวกสี่ได้สิบสาม เก้ากับสาม ได้เลขเก้า กับเลขสาม ตัวเลข เหมือนกันที่เลขสาม สาม จะมาในหลักไหน ท่านผู้ชมก็ไปเทียบดูสิบหน่วยนะครับ เดี๋ยวยังจะมีสูตรสิบล่างหน่วยล่างลงให้ดูอีกนะครับ ยังไม่ได้หมดแค่นี้นะครับ หรือมันจะมาคู่กันกับ สามเจ็ด สามเก้า หรือเปล่าก็ไม่แน่นะครับ อย่างงวดที่ชนหนึ่งเห็นไหมครับนี่อย่างงวดนี้ เลขหนึ่งเหมือนกันนะครับ มันก็มาคู่กันเลยนะครับ มาคู่กับเลขเจ็ดตรงนี้ตัวหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง อย่างงวดนี้ ถ้าสามมานะครับ มันจะคู่กับเลขเจ็ดหรือมันจะคู่กับเลขเก้า สูตรผมลงให้ดูหมดแล้วนะครับ ทั้งเจ็ดสามทั้งเก้าสาม ในสองตัวล่างชุดเดียว ทั้งสองสูตรลงให้ดูหมดแล้วนะครับ ขอให้มาก็แล้วกันนะครับ จะตัวไหนก็ได้ จะเป็นเจ็ดสามหรือเก้าสาม ได้หมด ขออย่าให้หลุดจากนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกท่านโชคดี อยากให้ถูกรางวัลกันทุกคนนะครับ ในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนนี้นะครับ แต่ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะครับ ขออย่างเดียวขอให้สูตรนี้มาก็พอนะครับ เอาก็ฝากทิ้งท้ายสูตรนี้ไว้นะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะลงสูตรไหนให้ก็รอติดตามรับชมแล้วกันนะครับ จบจากคลิปนี้เดี๋ยวจะไปลงแนวทางในกลุ่มก่อนนะครับ เพราะว่ายังติดแนวทางลาวพัฒนาที่ยังไม่ได้ลงอยู่นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบแนวทางสูตรคำนวณนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลสูตรใหม่ๆนะครับ สูตรไหนที่ว่าดีว่าเด็ดนี่ผมก็คัดเลือกลงมาให้ดูหมดนะครับ ใครชอบสูตรไหนเลือกเอาเลยนะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับผม สวัสดีครับ